ครับสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมผู้ใหญ่ไทยบ้านนะครับ ก็นำสมบัตินะครับ ของพระคุณหลวงพ่อนะครับหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกพระรารามนะครับ เป็นสมบัติพ่อนอกวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตา นะครับ พระปิดตามหาลาภนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ สร้างศาลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นะครับ อยู่ สวนพุทธบูชานะครับ เฉลิมพระเกียรติน้ำหนาวนะครับ ครับผม ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ มีมวลสารนะครับ มวลสารก็ของวัดนะครับ พุทธโมกพระรารามนะครับ จะเป็นมวลสารนะครับ ช่อชนวนมวลสารรวมแร่นะครับ แล้วก็ ทองทิพย์นะครับ นะครับ ผสมกัน ถ้าออกสีเหลืองๆหน่อยก็จะเป็นทองทิพย์นะครับ ถ้าออกดำๆหน่อยก็เป็นรวมแร่นะครับ ถ้าออกสี ส้มๆนะครับ ไม่นั่นก็ออก ก็ผสมหน่อยนึงนะครับ รวมแร่ผสมหน่อยนึงนะครับผม นะครับ เป็นเนื้อนวโลหะเขาว่ามานะครับ ก็บอกว่าตามนั้นนะครับ เป็นนวโลหะกับนวโลหะนะครับ แต่ผมเรียกก็เป็นเนื้อชนวนมวลสารทั้งหมดนะครับ ชนวนมวลสารทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นทองเหลืองก็จะเป็น ทองทิพย์นะครับ ถ้าเป็นสีดำกับสีออกส้มๆก็ชนวนมวลสารรวมแร่นะครับ นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ยันก็เป็นยันนะโมยันสตะโมนะนะครับ ก็จะเขียนไว้นอรอนะครับ รุ่นหนึ่งครับนุนด้วยนะครับผมก็ให้เกียรติคุณหลวงพ่อนะครับ นะครับ ก็จะมี สวนพุทธบูชานะครับ เฉลิมพระเกียรติน้ำหนาวนะครับ รุ่นสร้างศาลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ข้างๆก็เขียนโค้ดตัวรอไว้นะครับ เพื่อ นะครับภายอนาคตนะครับ ไม่ให้ใครปลอมนะครับ ครับครับโค้ดตัวรอไปว่ารวยนะครับผม นะครับ ก็ มา เล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าการจำนวนการจัดสร้างนะครับ เท่าไรนะครับ แล้วก็ประวัติการจัดสร้างเป็นอย่างไรนะครับ ที่มาที่ไปก่อนจะสร้างพระรุ่นนี้คือ อยากสร้างศาลาช่วยนะครับ ของแม่ชีนะครับ ของอาจารย์แม่นะครับ อาจารย์แม่ชีอรัญญานะครับ หรือแม่ชีตุ๊กตาเกศแก้วนะครับ ก็อยากช่วยนะครับ อยากช่วย เอาวัตถุมงคลนะครับ ไปให้บูชานะครับ ก็เลยสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ เข้าพิธีเจ็ดวาระเลยนะครับ นะครับ วาระแรกนะครับ ปฐมฤกษ์นะครับ สวนพุทธบูชานะครับ น้ำหนาวนะครับ มีงานพุทธาภิเษกนะครับ นะครับ เวลานะครับ เก้านาฬิกานะครับ รายชื่อครูบาอาจารย์นั่งปกนะครับ นะครับ พระครูวิชัยสารคุณหลวงพ่อหนุนนะครับ วัดพุทธโมกพระรารามนะครับ แล้วก็ จุดเทียนชัยนะครับ ดับเทียนชัยนะครับ แล้วก็นะครับ สามนะครับ หลวงพ่อพระครูพัชระ คณาภิรักษ์นะครับ วัดโคกมนนะครับ เจ้าคณะอำเภอน้ำหนาวนะครับ จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับสามนะครับ พระอาจารย์ไพบูลย์สุจินโนครับหลวงหลวงพี่แดงนะครับ วัดพุทธโมกขารามนะครับ นะครับสี่ก็แม่ชีนะครับ แม่ชีตุ๊กตานะครับ อรัญญานะครับ เกตแก้วนะครับ นะครับผมก็ได้นั่งปกนะครับ แต่การนั่งปกเนี่ย แม่อาจารย์แม่ท่านนั่งข้างล่างนะ นะครับนั่งข้างล่างนะครับ พระท่านก็นั่งอยู่ข้างบนนะครับ นะครับ ก็ในครั้งนั้นนะครับ ก็มีเหตุการณ์อัศจรรย์นะคือนะครับ นะฝนตกลงมานะครับ แล้วก็ พระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ นะครับอธิษฐานจิตนะครับ นี่นะครับ นะครับวาระที่สองนะครับ เข้าพิธีนะครับ นะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ โอ้โห ครูบาอาจารย์นี้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ วาระที่สองกับที่สามเนี่ยครับเข้าวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ นะครับ มีหลวงพ่อหนุนนะครับ วัดพุทธโมกวรารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ จุดเทียนชัยดับเทียนชัยนะครับ และพระครูนะครับ สุชาญนะครับ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับ แล้วก็หลวงปู่เถิงนะครับ วัดป่าอาอาลัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พระอาจารย์เด่นดวงนะครับ วัด น้อยสามัคคีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลวงปู่บุญหลายนะครับ วัดปูดเนียบครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อเกษมวัดจิกสูงนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็หลวงพ่อสมบูรณ์นะครับสำนักปฏิบัติธรรมเขาพลอย จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หลวงปู่แก้ววัดแก่งดินสอ จังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ พระอาจารย์ ธรรมดลนะครับ วัดหนองปือ จังหวัด นครราชสีมานะครับ พระอาจารย์เด่นดวงนะครับ พระวัดป่าสุมัง มังคราจังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อสุริยันนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ นะครับ ผมแล้วก็มีหลวงปู่ศิลานะครับ นะครับผม ในครั้งนั้นนะครับที่อธิษฐานจิตนะครับอธิษฐานจิตนะครับ นะครับ วาระแรกวาระที่สองเนี่ยหลวงพ่อสุริยันมานะครับผม มาอธิษฐานจิตเดียวนะครับก่อนนะครับ แล้วก็วาระที่สามนะก็รายชื่อที่ พูดไปเมื่อกี้นี้ครับมานะครับผม นะครับ วาระที่สี่นะครับ นะครับ เข้าพิธีนะครับ งานปฏิบัติธรรมปริวาสสกรรมนะครับ วัดพุทธโมกขารารามนะครับ ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วาระที่ห้านะครับผม วาระที่ห้านะครับ วาระที่ห้านะครับ วาระที่ห้า งาน งานปฏิบัติธรรมนะปริวาสนะครับ วัดพุทธโมกขพรารามนะครับ วัดพุทธโมกขพรารามนี่คืออาทยานสองครั้งเหมือนกันนะครับ ก็รวมทั้งหมดมีห้าวาระนะครับ รุ่นนี้นะครับ ส่วนจำนวนการสร้างก็มี สามร้อย สามร้อยองค์นะครับ สามร้อยองค์ สามร้อยองค์นะครับ รวมทั้งหมดเลยนะครับผม เนื้อทองทิพย์นะครับจำนวนมวลสารรวมแร่นะครับ แล้วก็สีทองนะครับ ก็รวมทั้งหมดสามร้อยองค์นะครับ นะครับ ก็ถวายไว้นะครับ พระพุทธศาสนานะครับให้วัด ให้สวนพุทธบูชานะครับ ให้สวนพุทธบูชานะครับ นะครับไปนะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับห้าสิบองค์ผมก็นำกลับนะครับ อันนี้ก็บอกอาจารย์แม่นะครับ เรียบร้อยว่าผมขอกลับนะห้าสิบองค์นะครับไว้เป็น นะครับไปแจกแล้วก็ใครจะบูชาก็ไม่ขัดศรัทธานะครับ แล้วก็เอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับไว้แจกเอาไว้เก็บไว้นะครับ มวลสารก็ถือว่าเป็นของของพุทธโมกข์นะครับ การเข้าพิธีต่างๆก็อ้างอิงมานะครับ นะครับผมหรือใครอยากจะไปบูชาก็บูชาที่ น้ำหนาวก็ได้นะครับ ก็ ในหน้าตู้ก็องค์ละเก้าสิบเก้าบาทนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะนะครับค่อนข้างที่จะพุทธศิลป์นะครับก็ค่อนข้างจะงดงามนะครับโรยด้วยแก้วปัญญานะครับ ใครที่หาแก้วปัญญาครับรุ่นนี้เลยนะครับ แก้วปัญญาหลวงพ่อนะครับ แก้วปัญญาสองห้านะครับผม มวลสารของหลวงพ่อทั้งหมดนะครับ ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับนุนสวิชโยนะครับ ได้ นะครับ เมตตานะครับ นำมวลสารนะครับ ขอมวลสารจากหลวงพ่อมาสร้างพระรุ่นนี้นะครับ แล้วก็พอสร้างเสร็จนะครับ ก็ ถวายให้แก่แม่นะอาจารย์แม่นะครับศาลาก็เสร็จแล้วนะศาลานะครับศาลา ศาลานะครับ เป็นรุ่นสร้างศาลานะครับของ นะครับสวนพุทธบูชาน้ำหนาวนะครับนะครับผม ก็นำมาเล่าสู่กันฟังลงเป็นประวัติไว้นะครับจำนวนสร้างสามร้อยองค์นะครับสามร้อยองค์ นะครับที่ลงไว้นะครับสามร้อยองค์ นะครับ ก็ เป็นประวัตินะครับเป็นประวัติไว้นะครับแล้วก็ นะครับให้อนุชนรุ่นหลังนะครับ เพื่อนะครับในการศึกษานะครับทำไมมีพระรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใครพุทธาภิเษกนะครับ นะครับ กี่พิธีนะครับจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็ได้แจ้งไว้แล้วนะครับ นะครับไงขอบคุณมากนะครับ นี่เป็นสมบัติพ่อนอกวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แล้วก็เพื่อให้เป็นประวัตินะครับ เป็นข้อมูลนะครับ จะได้ไม่ต้องว่าตกเป็นพระลึกลับ หรือว่าไม่มีข้อมูลอ้างอิงอะไรมาเลยนะครับ นะครับ ผมก็ได้นำมาลงไว้ในช่องนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจ Facebook นะครับ TikTok นะครับ ชื่อนี้ชื่อเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรก็ทักไลน์มานะครับ ก็ดูในโปรไฟล์มีอยู่นะครับ เบอร์ไลน์เบอร์โทรนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับนะครับ ผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ